อ้าวแล้วเสร็จเมื่อไหร่
วันจันทร์อาจารย์
เสร็จวันจันทร์ เราก็
จันทร์ที่ยี่สิบเก้า
ทำงานเนี่ย
ครับ
ตรงที่นั่งสี่อ่ะ
ครับพร้อมแล้วก็ตั้งใจบูชาพระ กราบพระสมาทานศีลพร้อมกันนะครับ อิมินาสกาเลนะ พุทธังปูเชมะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายา ติสรเนนะสห ปั จะสีลานิยาจา มา ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเว รมณี สิกขา ปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเว รมณี สิกขา ปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเว รมณี สิกขา ปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเว รมณี สิกขา ปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัจจปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจ สิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
อามะพันเต ครับพร้อมกันแล้วก็ตั้งใจบูชาข้าวพระพุทธ ถวายข้าวพระสงฆ์ตั้งนะโมพร้อมๆกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง สูปะพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โอทะนัง อุตกังวลัง พุทธัสสะ ปูเชมิ อิมานิมยังพันเต มะตะกะภัตตานิ สัปปริวาลานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิมะตะกะภัตตานิ สัปปริวาลานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานันจา กาลกตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มากกะ ภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ มากกะ ภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และแก่พวกญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีแม่สำเนา ปู่จีนที่ล่วงลับไปแล้ว สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
ครับเชิญครับประเคนพระครับ ครับขอเรียนเชิญเลยครับผอข้างหน้าเลย ครับผู้ชายก็มากันหลายๆคน เข้าเข้าไปเลยเข้าไป